เป็น บี จี เจอกับสุโขทัย บีจี ปทุมเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นทีมอันดับสามนะส่วนสุโขทัยเป็นทีมอันดับสิบเอ็ด บี จี ต้องการรักษาอันดับสามเอาไว้ครับยี่สิบเก้านัดมีห้าสิบสองแต้มเพื่อเรืออ่าเพื่อรอส้มหล่น เอ ซี แอล สอง อาจจะได้ไปเตะนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งก็ห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งต้องการผลเสมอเท่านั้นครับก็จะจบอันดับที่สามทันทีแต่คงต้องเล่นเอาใจแฟนบอลแน่ๆนะครับเกมนี้เล่นในบ้านด้วยล่าสุดก็บุกชนะโคราชมา สามหนึ่ง ในศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับส่วนผลงานในบ้านค่อนข้างดีครับไม่แพ้ใครมาแล้วสิบเกมติดในทุกรายการเกมนี้มีนักเตะติดโทษแบนแค่คนเดียวคือกฤษดากาแมนนะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบอยู่ที่จัดเลยครับเกมนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยคาดว่าจะเป็นสรานนท์อนุอินทร์ที่เหลือมีมาโกบาดินีคริสติยองโกมิสวาริชชูทองเฟรดดี้อวาเรสน่าจะได้โอกาสลงเล่นในเกมนี้นะครับแล้วก็มีสารัตอยู่เย็นสันติภาพจันง่อมกากุโตะโนซุดะกนกพลปุษบาคมเองก็น่าจะได้รับโอกาสนะส่วนที่เหลือก็จะเป็นลาเดียลซันตานาแล้วก็อิกซานฟานดี้นะครับทีนี้มาดูค้างคาวไฟทีมเยือนสุโขทัย เอฟ ซี ครับยี่สิบเก้านัดมีสามสิบห้าแต้มช่วงหลังผลงานไม่ดีเอาซะเลยครับก็ ชนะแค่หนึ่งเสมอสองแพ้สองจากห้าเกมหลังนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้เมืองทองไปสองต่อห้าเกมรับไม่ดีเลยนะครับส่วนเกมเยือนห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมนี้จะไม่มีมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างทัศนพงษ์หมวดดารักษ์นะครับติดโทษแบน วันนี้จัดเป็นผู้รักษาประตูคาดว่าจะผสมผสมกันนะจะเป็นสุภสินหนูพิชัยครับซึ่งได้ลงสนามไปในนัดก่อนแล้วก็มีจักริดเวชพิลมภัทรพลศึกษากิจนะครับสราวุธกัลยาณบัณฑิตพรพลพระดอนพัฒนผลนะครับมีเลอสันเทียมราชนรงค์ฤทธิ์คำเนตรอภิชาติเดนหมานจรบัจโจศิโรจน์ฉัตรทองทิติวัฒน์ผานเม่นอาจจะดอกฟอร์นาซารีก็ได้นะครับการพบกันห้าเกมหลัง บี จี ชนะสามแพ้สองเลขแรกเป็นสุโขทัยที่เปิดบ้านแพ้ บี จี หนึ่งต่อสาม คู่นี้น่าเสือกให้ บี จี บังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปหนึ่งประตูเจ็บนิดหนึ่งผมมองว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะนะโดยสถิติช่วงหลังเจอกันมักจะยิงกันพอใช้ได้เลยแหละสามประตูเนี่ยผมว่าน่ามีในเกมนี้ในสกอร์รวมแล้วก็เชียร์ไปที่ บี จี แล้วกันผมว่าฟอร์มกำลังดีนะในบ้านหนึ่งประตูน่าจะมีแน่ๆลุ้นประตูที่สองนะครับ